สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วน มื้อนี้ก็มาขุดดินเนาะ ขุดดินไปถม ถมท่อ เพราะว่าเอาท่อเข้า ท่อลงอีกขยายทางเนาะ ขยายทางในเนื้อที่ของลูกสาวละ เพื่อที่จะเอานี่เบิ่งหน่อไม้กัน หน่อไม้เกิดกำลังเกิดเยอะแยะเลย <laughs> หน่อไม้หลายอยู่เด้ ก็เลยเอาเอาถุงมาใส่ปกไว้ก่อน <laughs> ให้มันขาว มันขาวแล้วมันจะบ่ขมเนาะ แม่นหมดละหน่อไม้ ยายแก้วก็จะเอาถุงมาสวมไว้ เอาเฟืองเอาหยังเข้ามาโอ้หลาย ตรงนี้ก็เยอะเลย หน่อไม้กิมซุงเนาะ มันกำลังเกิดคือว่าล่ะ ช่วงนี้หน่อไม้ออกหลาย ฝนตกหลายมันก็จะเละเนาะ เอาท่อลงต้องเอาดินลงอีก มันก็เลยต้องขน ต่อลงมาอีกสองท่อน ขุดดินมาใส่ กว่ามันจะเต็มบาดนี่ โอ้ ยังหลายเติบ พี่สูงเท่าพี่จังสิได้ มึงดู ความเลิกมันยังตั้งหลาย กว่าจะได้ฝนตกมันเฉอะแฉะ มีแต่หญ้าหญ้าเกิดบาดนี่เยอะแยะเลย ดอกไม้ ดอกไม้กำลังออกดอกงาม พริกกำลังเป็นหมากเนาะ ปลูกพริกไว้ก็ได้กินพริกคือว่าล่ะ อันนี้เอาดอกดาหลามาปลูกไว้ เพื่อความสวยงาม ข้าวโพดอันนี้ งามตะเลาะนี่ <laughs> งามตะเลาะอันกำแพง เป็นตาได้กินอยู่อันนี้ แต่ว่าทางพี่มีปลาเลอของเขาเสิร์ฟปุ๋ยเธอเดียว มะระขี้นกเยอะเลย หลาย หลายหลาย เอาปุ๋ยมาหว่านใส่มันก็เลยขึ้นแน่เดี๋ยวจะเอา ขี้งัวมาใส่เนาะมันจังสิงาม มะขามป้อมอันนี้ ขามป้อมโอ้ยปลูกไว้ได้สามสี่ปี สี่ปีแล้วมั้ง ตรงนี้ต้องหาปุ๋ยมาใส่อีกขี้งัวมาใส่ มันจังสิ อันนี้ดอกนี้จักมันสิขึ้นบ่ขึ้นดอกดอกไม้เมืองนอก แต่เห็นมันงามก็เลยเอามา เอามาปลูก หลัง อันเดยุบลงอีกถมตรงนี้ล่ะ ยุบลงไปอีกเยอะเลย เอากล้วยเอาอันนี้มาปลูกไว้ มะฮุงมาปลูกไว้ ใต้กอไผ่ก็เอ็ดให้มันเป็นที่ห่ม ที่นั่งที่ นั่งพัก อันนี้ ว่าจะเอา ขี้งัวมาใส่แล้วจะเอามะพร้าวมาปลูกคือสิ งามดีวะ คือสิคักอยู่ เอาตัดขาดแล้วบ่ไหมนี่ โอ้ขาดแล้ว อืมน่าจะเอาเสานี้นะไปเอ็ดเสาไฟ ชั่วคราว ตอนนั้นมันน้อยโพดเว้ย กลับไป ที่เดิม <laughs> แล้วนี่ก็ยังหกอยู่ยังไม่ทันได้แปลน ทันได้สะอาด ได้พัฒนาหลายเติบ ก็ประมาณนี้ เลาะบริเวณ ที่ยายแก้ว เฮ็ดงานถมท่อ เมื่อวานนี้ขุดท่อลง เอาลงฝั่ง สองท่อน โอ้เมื่อย ทั้งขุดดินลอกลอกคลองอะนะลอกท้องร่อง ถ้าบ่เอ็ดนั้นกะ มันก็บ่ได้ ก็เลย สู้ขุด จนกว่ามีคนเอาลงซอยเอาท่อลงซอย ที่แรกก็ว่าจะเอาคนเดียวหั่นละไม่ได้ผู้มาลูกหลานก็ยากงาน พอดีหลานมาหลาน ชายสมหมายมาก็เลยมาดึงลงซอยน้าสาว ก็จะเป็นงานที่เรียบร้อยบัดนี้ก็โอ้ลำบากเหมือนกัน ลำบากคือกัน ขุดลอกคลองก็มาขุดแบบนี้ก็ขี้ร้ายสกปรก เขื่อไหมว่าซั่น อ่าก็เลยต้องมาขุดอย่าง อย่าง เมื่อยเลยล่ะ <laughs> เมื่อกินข้าวเที่ยงแล้วเมื่อยอ่อนอุบยุบอยู่นะไปอาบน้ำแล้วก็ นอนพักตัว เมื่อยแฮง อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับยายแก้วจ่ม <laughs> จ่มว่ามันเมื่อย ขุดดินมันละเมื่อยมันเฒ่าแล้วเนาะมันไม่คือแต่ยังน้อย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแก้วหน่อยเด้อพี่น้อง ทุกกูทุกคน เข้ามากดติดตามกดแชร์ให้แน่ เพื่อจะได้ เป็นที่รู้จักของพี่น้องทั่วไปทาง ประเทศไทยประเทศลาว พี่น้องทาง เมืองฝรั่งอังกฤษหมู่นั่นละ อยู่ไสก็ขอขอบคุณที่มาเข้ามาชมเข้ามาเบิ่งให้ยายแก้วเนาะ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ